ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เออมองไปครึ่งจอก่อนได้ไหมอ่ะ เพราะตอนนี้ ยังไม่มีเอ่อ ขาตั้งกล้อง เดี๋ยวสักครู่นะครับ ใครมันมาทหารเรา ใครมันมาทหารเรา ใครมันมาทหารเราครับท่านผู้ชม เราต้องดูเราต้องดูเราต้องดูก่อน ขอสักครู่นะครับ เนาะ เราอยู่ในเซิร์ฟ เอ็ม ซี เซ็กซิน ดอท เน็ต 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 มองแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง มือผมบังใช่ไหมเออกดซูมก่อน ตะกี้อะไรมันอะไรโอ้โหแตกครับ ยิงไม่โดนจักรตูนแตก เฮ้ยนั่นไงอ๋อสีเขียวโอ้ สีเรานะครับ ขอไม่มีเมาส์เนาะ เดี๋ยววันอังคารก็ซื้อเมาส์ละ ไม่ต้องห่วง ชุบอ้าวอ้าวอ้าวห้าวเหรอ สีไหนห้าวจะมาบุกเราเออเจ็บ สีไหนห้าวจะมาบุกเรา สีเหลืองเหรอสีเหลืองเหรอ สีเหลืองเหรอ โอ้โหชัดเจนเลยครับสีเหลืองมีธนูจังหวะนี้ ผมว่าผมสู้เขาไม่ได้หรอ เพราะ ธนูผมแค่ลัคกี้เอง วัดของเพื่อนเอ้ย ไป เดี๋ยว support ให้ เดี๋ยว เดี๋ยว support you know support เราจะลาดคิวเขานะกันนะผมยิงไม่โดนจักรโดนแตก ยิงไม่โดนจักรโดนแตก จุ๊บ โอ้ย น้อย เออเจ็บ แตกเลยเราผมจะแตกท่านผู้ชม อ้า ยิงไม่โดนจักรโดนแตกเดี๋ยวเดี๋ยวไอเหลือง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  ถึงคุณที่บัง ไอเหลืองไอเหลืองมาไอชม ไปขึ้นก่อนขึ้นก่อนผมขึ้นก่อน ยิงไม่โดนจักรโดนแตก เห็นปะ ไม่เห็นก็ช่าง ที่รู้ตอนนี้ผมต้องใช้สมาธิกับไอเหลืองก็ แบบสุดยอดอะโอ้โห เกือบตกอะ แป้ง แตกดิ แตก ว้ายเออ ล่วงเองเอา ล่วงเองอะท่านผู้ชมกดผิด โอ้ย ทิ้งไป ไปฟาร์ม lucky ball lucky block lucky block lucky block ครับ lucky block ผมลง Lady Mod นะครับไม่ต้องห่วง โหตะเกียบกรอบฟูด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่กรอบผมไม่ฟู โคตรฟูเลย โคตรฟุกเลย โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนเอ้ย เอาธนูไปหลอยเขาดีไหม นี่นี่นี่อาจจะอาดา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  ดันดันดัน โอ้โห ท่านผู้ชมโอ้โหไม่ได้ล้อเขาหรอก อ๋อแล้วผมจะขุดยังไงวะเนี่ย เออ ไม่ได้เอา pickaxe มาด้วย ยิงไม่เดี๋ยวมันจะกระโตนแตก เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะโกนแตก โอ้โหทีรังเลย เอ้ยเพื่อนถอยดิถอยดิเอาที ถอยดิเพื่อนปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ดุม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  กลับก่อนแล้ว เอาล่วงตาย <laughs> ล่วงตายจบใช่ไหม ท่านผู้ชมผมหามุมมุมกล้องไม่ได้ ถ้าผมหาเจอแล้ว หรือว่าเอาตั้งไว้บนที่นอนมันจะเห็นปะ เออ มันก็เอ้ยพอเห็นนี่หว่า นี่ เห็นไม่ต้องสังเกตหน้าผมนะครับ โอเค ผมจะถ่ายแบบในคอมอ่ะมันถ่ายไม่ได้ ได้นี่หว่าบนเนี้ย ชึบเด็กแค่ขา ขาตั้งกล้องผมไม่ถึง ไฟจะดูด โอเคไม่เห็นก็ช่าง ว้ายสีอะไรไปโอ้โหนึกว่าสีเขียวครับยิงไม่โดนตกตั้งแตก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 ยิงไม่โดนผมจะคนแตกเลยนะ ผมนี่แหละแตก ติดไฟซะแล้ว ดีนะลงไอ้นี่ไว้มันก็ ไม่บังหน้าเนาะ อาการตุ๊ดออก อาการตุ๊ดออก โดนแค่การเดียนเอง เอ้ยออกมาดิเออ การเดียนเขาแจกฟรีนะ เอ็ม ซี เสกสินอะ อย่าคิดว่าผมโปนะอ้าวชนะเฉยยูฮู เพื่อนเพื่อน เอ้ยชนะสองตาแล้วนะเนี่ย แบบฟรีๆแบบสบายสบายชิวๆครับ โอ้ ดี เอ ดับเบิลยู เจ็ดสามแปดสายโหดนะผู้ชม มามามาเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมโอ้ สีเขียวครับสีเขียว สายเขียวเหรอ นี่มาเล่น เล่นแมปเอ่อ เอ่อ สองไหม สองคนไหม ใครอยากให้เป็น เอ็ม ซี เค เค E S ไม่ใช่ไออะไร ผมเล่น หนึ่งจุดแปด นะ อันนี้ปะอันนี้ปะยี่สิบสี่คนมาไป รอรอครับ เลือกสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ สีเขียวเหมือนเดิมนะแค่ โอ้ไม่มีใครมากวนนะดิดิโอ้สายสิน ดอทเน็ต ฮึบเวทวอลหนึ่งจะเป็นเฉพาะ ไอ ดี หรือเติมหรือไม่เติมนะครับ เวทวอลหนึ่ง เพราะเวทวอลหนึ่งนี่ แอสสินเขาบอกเมื่อวานว่า เขาอาจจะทำเป็นของเออ อะไรนี่แหละ ฮึบ ยิงไม่โดนชักกระต้องแตก ต้องให้พี่นาเหรอโอ้พี่นาพี่นาเป็นจอร์ดเหรอ ทุกคนถ้าใครกดติดตามเอ่มช่องหน้าสเปซที ทีอะไรนี่แหละ ที เอ็ม หรือเปล่านี่แหละ แต่ไม่ได้ โอเค อันนี้เขาเล่นเอ่มอันอื่นกันนะครับ ฮึบอเล็กเอ้ยเดี๋ยวเราออกแล้วกัน เอ่มโอ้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 นี่ปะ เออปะ สีเขียวครับ สีเขียว สีเขียวนะครับทุกคน ผมสีเขียวนะครับ แห่ไปดิ โอ้ยผมชอบสีเขียวอะไรก็ไม่ผิดสีแดงกับสีเขียวเนี่ยดูดู เนี่ยตรงเนี้ยพลาดอ่ะโอ้โหมันต้องกดวิ่งผมชอบไม่กดวิ่งไงตรงนั้นอ่ะ โอ้ดูดิผ้าคลุมเขาวิ่งวับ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  วิ่งวับตับตาเววเอ๋ยเวววาวแห่ คนละเรื่องแล้วอันนั้นมังกี้เดอะแมน ช่างมัน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ นั่นดูสภาพห้องโอ้โหทุเรศ เนาะผมก็อยู่ในหมู่บ้านหรือห้องห้องของผมเองนี่แหละ นะเอาไว้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็นี่นะครับนี่เนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้